ถามว่าทำไมถึงอ่านข่าวด้วยสภาพแบบนี้ ก็คือว่าเราอ่านข่าวหมอเกศ เพราะฉะนั้นหมอเกศเนี่ยเป็นสวที่มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ มีชื่อเสียงที่โด่งดัง เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่หมอเกศได้เนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งละแบบนอนมา เพราะฉะนั้นต้องนอนอ่านนะ เป็นสเต็ปนอนมา ประเด็นก็คือว่าสวเนี่ยหลักๆเลยคือมีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย กฎหมายเนี่ยบังคับใช้กับใครทั้งประเทศ เขาถึงบอกว่าสภาสูงก็คือเป็นสภาสุดท้ายและในการกลั่นกรองวินิจฉัยกฎหมายต่างๆที่จะบังคับใช้กับคนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นมันเป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติ เป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ และเป็นตำแหน่งที่ต้องการการ คนที่จะต้องมีวุฒิภาวะสูงมากในการจะกลั่นกรองกฎหมายให้คนทั้งประเทศใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามั่นใจว่าเรื่องที่หมอเกศโดนประชาชน ตาดำๆตรวจสอบอีกทีหนึ่งเนี่ยไม่ขนา เพราะหมอเกศอยู่ใน 200 คนที่จะกลั่นกรองกฎหมายให้คนทั้งประเทศใช้ เพราะฉะนั้นการตรวจสอบแค่นี้คือว่าเป็นเรื่องเล็ก ย้อนกลับมาเรื่องหนึ่งก็คือ หลายคนคงจับตาว่า กกต.จะยังไง หากนับไปแล้วนะครับ หลังจากที่มีการพิจารณาคดีของทางพรรคก้าวไกลในเรื่องของ ล้มล้างการปกครอง แต่ซอกก่อนบ่อนทำลายจำได้ไหม ที่เขาบอกให้พรรคก้าวไกลเนี่ยหยุดการกระทำดังกล่าว แล้วก็หยุดหาเสียง 112 จากนั้นกกต.ชี้มูลเลยว่า ส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกล เพราะเห็นว่าเรื่องมีมูลก็ดึงเรื่องจากเรื่องเดิม เพราะฉะนั้นหลายคนอยากเห็น เทียบเคียงว่าหลังจากที่แพทยสภาเนี่ยชี้มูลความผิดหมอเกศไปแล้ว แล้วก็รอว่าตกลงเนี่ยแพทยสภาจะลงโทษหมอเกศด้วยขั้นไหน คือการลงโทษเนี่ยมันมีตั้งแต่ตักเตือน ไปจนถึงยึดใบประกอบวิชาชีพ แต่ประเด็นของเราก็คือว่าถ้าเทียบ กับเรื่องของจริยธรรม สวเนี่ยพูดไปเมื่อกี้คือการกลั่นกรองกฎหมายคนในประเทศไทย เพราะฉะนั้นจริยธรรม ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยค่อนข้างเข้มงวดเข้มแข็ง แล้วประจักษ์แล้วว่าแพทยสภาเนี่ย ลงโทษแล้วนะ แล้วมันก็เป็นโทษทางจริยธรรมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็อยากดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ถ้าเทียบเคียงกับทางพรรคก้าวไกลที่กกต.ส่งเรื่องไปอย่างฉับเร็ว ฉับเร็วฉับพลัน เป็นเหมือนหนังเหมือนละคร คุณนานึกออกไหม ดูดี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 ขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันใดไง เหมือนเพลงพี่เปิ้ลไอรินไง รวดเร็วรวดเร็วไง ฉับไวเหมือนในหนังเหมือนละคร คนก็อยากจะรู้ว่าจะอย่างไร แต่มาตรฐานจริยธรรมเนี่ย มันแรงมาก ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตบ้างเอ่ยอะไรเอ่ย นะ ต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเกศพอได้รับการรับรองเสร็จปุ๊บเนี่ยหมอเกศถือว่า เป็นบุคคลสาธารณะและเป็น อะไร และเป็นอะไร เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทันที อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเทียบเคียงกับเคสของพี่เจ๋งดอกจิกเนี่ย ถ้าพี่เจ๋งดอกจิกเป็นคนธรรมดาลาออกแล้ว แล้วเหตุเกิดหลังจากที่ลาออกนู่นนี่นั่น โทษก็ปกติ โทษกรรโชกทรัพย์นู่นนี่นั่น แต่เมื่อไหร่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับผลประโยชน์ โทษสูงสุดคือประหารชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกตลอดเวลาว่าก่อนที่มันจะเกิดเรื่องอะไรใดๆอะ ถ้านี้เป็นหมอเกศนี่เพ่นแล้ว เพ่นแล้วเพราะโทษมันแรงกว่าในหลายๆเรื่องอะนะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าพี่เดย์เขาเพิ่งสัมภาษณ์ไปว่าหมอเกศจะไม่ลาออกกำลังใจดีเยี่ยม สู้ๆค่ะคุณหมอ